ระบบสังหารเทพ
ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ธิดาแห่งโชคลาภ นั่นเพราะในหัวใจของนางรู้สึกติดค้างต่อบุรุษหนุ่มผู้นี้อย่างไม่อาจจะทดแทนได้ น้ำตาของนางไหลริน ภูตน้อยอีกตัวก็ปรากฏ หากแต่ตัวนี้มันเป็นบุรุษ หากแต่ใบหน้าและดวงตาของมันเป็นเฉกเช่นเด็กหนุ่มอายุน้อย มันเช็ดน้ำตาให้แก่จ้าวเหว่ย จากนั้นมันก็มองไปทางจิงเหอ ความโศกเศร้าของสตรีนั้นถูกเหล่าภูตรับรู้ได้ และเหล่าภูตพวกนี้ก็เป็นเผ่าพันธุ์แห่งสันติ พวกมันย้อมโลกแห่งนี้ด้วยความสวยงามของหมู่แมกไม้และเหล่านานาพันธุ์ เป็นดินแดนสันติและไร้ซึ่งการเข่นฆ่า มีแต่ความปราณีและการช่วยเหลือ มันได้รับรู้ถึงความโศกเศร้าของสตรีผู้มาเยือน มันใช้ศีรษะเล็กๆของมันสัมผัสไปที่หน้าผากของจ้าวเหว่ย แสงที่ศีรษะของมันสว่างจ้า จากนั้นไม่นานราวกับว่ามันรับรู้เรื่องราวและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจ้าวเหว่ย ภูตที่เป็นบุรุษเพศจึงส่งเสียงประหลาดเรียกเหล่าสหายของมันออกมา นับร้อยนับพันตน ทุกตัวรายล้อมไปที่ร่างของจิงเหอ ไม่นานนักแผลต่างๆของจิงเหอก็หายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามันนั้นไม่เคยผ่านการต่อสู้เข่นฆ่าหรือเรื่องเลวร้ายใดๆมาก่อนเลยแม้แต่น้อย จ้าวเหว่ยที่ได้เห็นดังนั้น ใบหน้าของนางก็มีความสุขยิ่ง ดวงตาของนางจ้องมองไปยังเหล่าภูตตัวน้อย และกล่าวหนึ่งประโยคจากหัวใจของนาง ขอบคุณ มันเป็นคำที่เรียบง่าย หากแต่มันก็ออกมาจากทั้งหมดของหัวใจของนางจริงๆ เหล่าภูตยิ้มรับก่อนจะบินเที่ยวเล่นกันเช่นเคย ร่างของจิงเหอยังไร้สติ หากแต่จ้าวเหว่ยก็รู้ได้ว่ามันไม่มีอันตรายใดๆอีกแล้ว เพียงแค่รอเวลาที่ลมปราณจะฟื้นคืนเท่านั้น หลายวันนี้บุรุษผู้นี้อดทนเพื่อนางนัก จ้าวเหว่ยนางจับร่างของจิงเหอนอนลงบนตักของนาง จากนั้นนางก็ก้มหน้าของตนเองช้าๆ และประทับริมฝีปากของนางลงบนหน้าผากของจิงเหอ รอยแดงของสีปากของนางประทับแนบแน่นอยู่ณตรงจุดนั้น ไม่นานนางก็เอนกายหลับลงไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่โดยรอบเป็นหมู่พฤกษาที่ส่องสว่างสวยงาม นางไม่รู้ว่ารอบต่อไปของห้วงมิติ นางจะต้องพบเจอสิ่งแปลกประหลาดใด หากแต่นางก็รู้ว่าตอนนี้นางมีความสุขอย่างประหลาด แม้นางจะเพิ่งพบเจอเรื่องเลวร้ายมากมายก็ตามแต่ เฉียวเฟิงภายในมิติแห่งลูกเต๋าสวรรค์ ณ ตอนนี้เฉียวเฟิงพอจะเดาการทำงานของเต๋าสวรรค์ได้หลายส่วนแล้ว หากแต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่มันยังไม่มั่นใจเต็มร้อย มันจำเป็นต้องทำการทดสอบอีกครั้งหรือสองครั้ง มันจึงจะมั่นใจในเรื่องนี้ได้อย่างเต็มร้อย หากแต่สิ่งหนึ่งที่มันมั่นใจในตอนนี้ก็คือ ลูกเต๋าสวรรค์นั้นมีความสัมพันธ์กับวาสนาของผู้โยนเต๋า ยิ่งถ้าผู้โยนเต๋ามีค่าสถานะวาสนาหรือโชคชะตาที่สูง การโยนเต๋าก็จะได้แต้มที่สูงตามไปด้วย หากคนที่โยนเต๋ามีค่าวาสนาต่ำหรือเป็นคนดวงซวยเช่นเฉียวเฟิง คนคนนั้นก็จะโยนได้แต่แต้มต่ำๆ หากแต่มีอีกเรื่องที่เฉียวเฟิงตั้งเป็นทฤษฎีเอาไว้ก่อน นั่นคือความปรารถนาของผู้โยนเต๋าจะเป็นตัวกำหนดความยากหรือง่ายในการทอยเต๋า เช่นในตอนที่พาลี่มีความตั้งใจไปยังเศษซากอารยธรรมเทวะโบราณ ทูตแห่งเต๋าสวรรค์นั้นถึงกับโยนเต๋าออกหน้า หก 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 ถึงสองครา และอีกหนึ่งคราถึงเป็น ห้า ห้า หก หก สิ่งนี้อาจจะแสดงให้เห็นว่า หากผู้ที่ปรารถนามีความต้องการที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ ความยากในการโยนเต๋าก็จะมากขึ้นเช่นกัน หากแต่มีอีกสิ่งหนึ่งเช่นกันที่เฉียวเฟิงสังเกตเห็นจากตัวของพาลี่ด้วยตาวิญญาณของมัน ค่าสถานะด้านวาสนาของพาลี่ลดลงเล็กน้อย มันมีตัวเลขติดลบอยู่ที่ด้านหลัง หากแต่เมื่อเทียบกับค่าสถานะที่เติบโตของพาลี่ที่กลายเป็นจอมยุทธขั้นเก้าแล้ว นับว่าหาได้มีอะไรไม่ แต่สิ่งนี้ก็ทำให้เฉียวเฟิงมั่นใจในทฤษฎีที่ตนตั้งเอาไว้ ในมิติลูกเต๋าสวรรค์แห่งนี้สามารถเปลี่ยนไปยังสถานที่หรือดินแดนที่ตัวเองต้องการได้ตามใจปรารถนา ตราบเท่าที่เรามีระดับวาสนาที่สูงมากพอ และในทางตรงกันข้าม หากเรามีค่าวาสนาที่น้อยจนเกินไป เราก็จะไปยังสถานที่ตรงข้ามในจิตใจของเราสถานที่ที่เราไม่อยากไป ดังเช่นที่เฉียวเฟิงไปพบกับแมงมุมดื่มพิษ เมื่อคิดได้เช่นนี้หลังจบการสำรวจเศษซากอารยธรรมเทวะโบราณ และได้เก็บเหล่าสิ่งของมีค่าจนหมด ทั้งสามก็ออกตามหาเหล่าภูตแห่งลูกเต๋าสวรรค์อีกทันที รอบนี้เฉียวเฟิงยังมีที่ที่ปรารถนาจะไป มันต้องการวัตถุหายากที่ใช้ในการฝึกเคล็ดวิชาเหนือระดับตำนานที่ตัวมันเองไม่อาจจะหามันได้โดยง่าย หากมันสามารถหาสิ่งของเหล่านี้ได้สำเร็จ แม้มันจะใช้เคล็ดวิชาเหล่านี้ในฐานะชาวโลกาได้เพียง สามถึงสี่ ลมหายใจ มันก็คิดว่ามันมากพอที่จะทำให้มันเข้าสู่แดนเทวะได้อย่างไม่ต้องมีสิ่งใดกังวลใจอีก อย่างน้อยๆมันก็ต่อสู้ข้ามลำดับได้มากพอๆกับในโลกแห่งนี้ได้ หลังจากออกเดินทางตามหากันอยู่นาน ในที่สุดเฉียวเฟิงก็พบเจอกับทูตแห่งลูกเต๋าสวรรค์ ครั้งนี้มันมีหัวเป็นกาดำที่มีหนวดสีขาว มันชี้มาที่เฉียวเฟิงและพวกก่อนจะร้องกากา พวกเจ้าช่างโชคดีนักที่พบข้ากากา มาโยนเต๋ากันกากา และในครั้งนี้เฉียวเฟิงหาได้มีความกังวลใจต่อพวกมันไม่ นั่นเพราะณตอนนี้มันมีพาลี่ที่เป็นเทพธิดาแห่งโชคลาภอยู่ข้างกาย เฉียวเฟิงเอามือกระซิบข้างหูนางเบาๆ พาลี่นางรีบพยักหน้ารับทันที พร้อมท่องคำที่เฉียวเฟิงสอนในใจ นางบอกกับตัวเองว่าข้าต้องไปณที่แห่งนั้น ที่ท่านพี่ต้องการให้ได้ หลี่กังที่เห็นเฉียวเฟิงทำเช่นนี้ก็ได้แต่คิดในใจ ศิษย์พี่กับพี่สะใภ้รักกันจริงๆ หลังจากนั้นหลี่กังก็ยิ้มอย่างพอใจ ไม่นานพาลี่ก็เข้าสู่การโยนลูกเต๋าและก็เป็นเช่นเดิม เหมือนกับการโยนลูกเต๋ากับทูตแห่งลูกเต๋าสวรรค์ที่เป็นช้าง พาลี่และกาเฒ่าต่างมีแต้มเสมอกันที่หก หก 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 เป็นรอบที่สองแล้ว และในขณะเดียวกันเฉียวเฟิงก็ใช้ตาวิญญาณของตนมองค่าสถานะโชคชะตาของพาลี่อยู่ตลอดเช่นกัน มันพบว่ามันถูกติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือความเปลี่ยนแปลงเมื่อโยนเต๋าเสมอกันไปสองครั้ง หากแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าความปรารถนาของเฉียวเฟิงจะไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย รอบที่สามทั้งสองก็ยังเสมอกันที่หก หก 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 เช่นเคย อีกาเริ่มโกรธเต็มที่มันร้องเสียงดังยิ่ง ข้าเกลียดเจ้า ข้าเกลียดเจ้า กากา รอบที่สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งสองก็ยังเสมอกันอีก สายตาของเฉียวเฟิงยังจ้องไปที่ค่าสถานะของโชคชะตาของพาลี่อยู่ตลอด ตอนนี้มันเริ่มติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งขึ้นไปอีก และในรอบที่แปดนั่นเอง เจ้าอีกาเฒ่าก็โยนได้แต้มน้อยกว่า หก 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 มันโยนได้ หก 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 ห้า เป็นครั้งแรก มันกำมือด้วยความเสียใจยิ่ง มันไม่อยากแพ้แม้แต่น้อย ส่วนพาลี่ก็มีทีท่าโยนสบายๆอย่างไร้กังวล หก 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 คือตัวเลขที่นางทำได้ อีกาเฒ่าร้องตะโกนเสียงดังก่อนที่มิติจะแปรเปลี่ยน ข้าเกลียดเจ้ากากา ไม่ต้องมาเจอข้าอีกนะ กากา หลี่กังและพาลี่ได้ยินดังนี้ก็หัวเราะคิกๆกันเสียงดัง ทีท่าเจ้าอีกาช่างน่าขบขัน นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ